สวัสดียามเช้าจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะทุกคน โอ้ยยมมากเลย พักบ้านเพื่อนค่ะ พักบ้านคุณแม่แอมนะคะ แต่ประเด็นคือบ้านนี้ก็ไม่มีใครอยู่ แต่ตอนนี้หิวมาก ไปกินกาแฟก่อน คือเวลาไปกินกาแฟต้องไปกินที่บ้านนางนะคะ เพราะว่าบ้านนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ <laughs> คือนางซื้อไว้แล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรดู นี่ ทุกอย่างว่างเปล่า ซื้อให้ฉันมานอนอย่างเดียวค่ะ เวลาฉันมาพิษณุโลกนะ <laughs> ฉันก็เพิ่งทำความสะอาดเนาะ นี่ให้ดู ทุกอย่างยังว่างเปล่า ยังไม่มีอะไร ค่ะไปทานกาแฟกันค่ะทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ แดดพิษณุโลกแรงมาก หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนฉันอยู่กรุงเทพอะฉันไม่ค่อยได้ใช้ชีวิต outdoor ไงเธอ ฉันไม่ค่อยได้ออกไปที่ไหน ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ในห้องในตึกในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พออยู่พิษณุโลกฉันออกข้างนอกเยอะมากค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าแดดพิษณุโลกแรงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปทุกคนเดี๋ยวทานกาแฟก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ มารับประทานอาหารยามเช้าค่ะเบาๆครับ <laughs> แม่ทำกับข้าวมาให้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว ไปค่ะขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ